สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PingpongReview เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเก็บรักษานะครับ ไม้ปิงปองนะครับ แล้วก็ กล่องนะครับ ใส่ไม้ปิงปองนะครับ ให้อยู่กับเราได้นานๆนะครับ โดยในคลิปนี้จะยังไม่พูดถึงเรื่องยางนะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องยางไม้ปิงปองนะ จะพูดถึงแค่เก็บ ไม้กับกล่องนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 1ครับ ถุงซิปล็อกนะครับ ขนาด 26 คูณ 38 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ได้เลยนะครับ อย่างที่2นะครับ ก็คือ ซองกันชื้นนะครับ หรือซิลิก้าเจลนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตาม แอปพลิเคชันนะครับ ขายของออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ 3นะครับก็คือ ไม้ปิงปองที่เราจะเก็บครับ แล้วก็ กล่องนะครับ ใส่ไม้ปิงปองนะครับ ที่เราจะเก็บนะครับ ซึ่งจะต้องทำความสะอาดนะครับ ทั้ง ตัวไม้นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ ให้เรียบร้อย ไม้นะครับ จะต้องเอาคราบกาวนะครับ หรือก้อนกาวนะครับ ที่ ติดไว้ตามหน้าไม้ออกก่อนนะครับ แล้วก็คราบกาวนะครับ ที่ติดไว้ตามขอบไม้นะครับ ออกให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกล่องนะครับ ก็ต้อง เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ไม่ให้มีฝุ่นเกาะ ซึ่งทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งตัวไม้แล้วก็กล่องนะครับ ต้องแห้งสนิทก่อนที่เราจะเอาไปเก็บนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะเอาใส่ถุงกันนะครับ ก็ต้องเก็บไม้ก่อนนะครับ โอเคครับ เอากล่องใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ นี่ครับ ซิลิก้าเจลนะครับ หรือซองกันชื้นนะครับ เอาใส่ไปในถุงด้วยนะครับ 1-2 ซองนะครับ แล้วก็ ปิดผนึกนะครับถุงซิปล็อกครับ เรียบร้อยนะครับ กล่องก็จะอยู่ในถุงแล้ว ทีนี้นะครับอากาศหรือว่าความชื้นจากภายนอกถุงนะครับก็จะไม่สามารถเข้าไปสัมผัสตัวไม้ และก็ตัวกล่องได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถุง กันชื้นนะครับก็ยังจะช่วยดูดความชื้น รักษาสภาพภายในถุงนะครับให้แห้งอยู่เสมอ ไม้ก็จะรักษาสภาพเดิมๆนะครับไว้ให้อยู่กับ เรานะครับได้นานเท่านานนะครับ หลังจากนี้นะครับการทำความสะอาดก็เพียงแค่ เช็ดทำความสะอาดฝุ่นที่มาเกาะด้านนอกถุงเท่านั้นนะครับ pingpong review วันนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและก็ให้กำลังใจเสมอมานะครับ ช่อง pingpongreview ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ